สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูอู Channel ค่ะ วันนี้ค่ะขออัปเดตอาการสักพักหนึ่งก็สักแป๊บหนึ่งนะคะ คืออาการเราตอนนี้คือคอเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือแค่อาการสุดท้าย นั่นก็คือแน่นจมูกมีน้ำมูกเท่านั้นค่ะ ที่เหลืออาการเริ่มปกติแล้วค่ะ ยังมีไอบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่เราก็คือกินยาตามที่คุณหมอสั่ง <laughs> นะคะ แล้วก็อีกอย่างคือ มียา ต้มที่คุณปู่คุณย่ามาให้ แล้วก็ อบ สมุนไพรที่คุณย่าคุณพ่อเอามาให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ อัปเดตอาการเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เข้าสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิกนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวเรื่องนึงนะคะ อันนี้น่าจะสร้างมาตั้ง นานแล้วเนาะ น่าจะสร้างมาตั้งนานแล้วค่ะทุกคน เขาสร้าง อ๋อ เพิ่งเสร็จ 28 เมษายนก็เพิ่งไม่ผ่านมา <laughs> นะคะ ก็เพิ่งเสร็จ เขาสร้างปีที่แล้วเนาะ ก็เพิ่งมาอ่านเพิ่งมาเจอเรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกมาก มันขำจนแบบว่า เอาจริงๆนะวันเนี้ยเราอ่านนิยายเรื่องเนี้ยทั้งวันเลย แล้วมีความรู้สึกว่า writer คนเนี้ยเขียนแล้วฮาจริงๆทุกคน แล้วตัวละครอะ คือแบบว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันมาก แล้วแบบเอ็นดูพระเอกมากอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องนี้ก็เรื่องกับ บอสเจตัวร้ายแจเต็นนั่นเองนะคะ เรื่องนี้จะบอกเลยว่า ฮาจริงๆทุกคน ตั้งแต่ต้นจนจบยัง special คือฮาจริงทุกคน เรื่องนี้ จะบอกเลยว่า สุดในสุดมาก ขำแบบ ทุกมุกทุก การพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย ตัวละครเขาจะมี นั่นคือเขาจะมี2 Account ID นั่นก็คือถ้าอยู่ในบริษัท นะคะ ก็คือบอสเจ แต่ถ้าอยู่กับนายเอกปุ๊บ น้องเจขึ้นมาทันทีนะคะ ซึ่ง เจก็ไม่ใช่ใครก็คือตามหลักลักษณะก็คือ พี่แจยอนนะคะ น้องน้อยของนายเอก นายเอกเราก็คือพี่เต้นนั่นคือไม่ใช่ใครก็คือเหนือพี่เหนือของเราเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้อายุห่างกันกี่ปี น่าจะ2ปีด้วยซ้ำนะคะ เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับว่า ตอนแรกเนี่ยคือเปิดมาบอสเจก็จะพูดว่าทำไมคุณทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ บอสเจก็คือเป็นบอสของบริษัทของเจทำเกี่ยวกับน่าจะเป็นฝ่ายขายนะคะ ส่วนเหนือจะเป็นเลขาเขาจะมีทีมเลขาของเขาค่ะ จะมีพี่ทีมก็คือพี่เทอิวนะคะ แล้วก็พี่ยักษ์นั่นก็คือพี่ยูตะนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นทีมเลขาที่แบบพี่ทีมนี่คือโบบะโบบะมาก พี่ทีมกับพี่ยักษ์นี่คือจะโบบะกันอยู่สองคนนะคะ ส่วนพี่เหนือตอนแรกยันตอนที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ คือ ฉันต้องปิดแบบ ความลับบางอย่างที่แบบว่า ไม่สามารถเปิดเผยในบริษัทได้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะบอกมากันตรงนี้ว่าพอเจแบบว่าอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มใหญ่อะแบบว่า คุณทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะทำไมงานผมไม่เสียหายทำไมแบบลูกค้าตามนู่นนี่นั่นนั่นไม่ได้ พออยู่กับพี่เหนือปุ๊บ เจอย่างนี้อย่างนี้แต่เจจะมี กิจวัตรประจำวันคือเรื่องการกิน และส่วนในแชทเขาจะมี ชื่ออะไร ชื่อเท็กซ์กับโจอี้โจอี้นี่จะคุยกับเจได้ก็เรื่องการกิน ซึ่งจะบอกว่าเจกินได้ทุกอย่างคือแบบ เฮ้ยเจเจเธอกินทุกอย่างส่วนต้องจนพี่เหนือต้องเรียกว่า เจอ้วนนะคะแมวอ้วนแมวส้มของเขานั่นเองนะคะ กินทุกอย่างจริงๆทุกคนขนมหวานนี่คือแบบที่สุดที่สุดของเขานะเค้กที่สุดจำตอนไหนจำไม่ได้ค่ะทุกคนที่พี่ทิมก็แบบไลน์ในกลุ่มเขาทีมเลยค่ะเขาบอกว่าเนี่ยจะจำไว้จนตายเลย ถ้าจะซื้อเค้กอะไรให้บอสนะต้องเป็นเค้กมะพร้าวห้ามเป็นเค้กส้มวันนั้นคือแบบโดนบอสแบบดุว่าทำไมซื้อเค้กส้มมาครับอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าบอสเขากินได้ทุกอย่างแต่ว่าถ้าวันไหนเขาอยากกินอะไรพิเศษก็คือ ก็เต็มตัวก็คือเขาจะกินอันนั้นคือเค้กมะพร้าว กินทุกอย่างชานมโอ้โหเอาง่ายๆมันคล้ายๆเราอะกินทุกอย่างแต่ก็คือเนื้อเราจะเป็นคนไม่กินอยู่แล้วแต่จะมีตอนนึงค่ะ ที่เขาปิดเลี้ยงร้านนะคะ พี่เหนือพิมพ์ว่าให้ครบ <laughs> ให้ครบห้าจริงๆอ่ะเขาต้องพิมพ์ว่าให้ครบห้าหมู่ แต่ประเด็นคือ <laughs> ลืมตกไม้เอก เป็นห้าหมูวันนั้นคือไปกินปิ้งย่างแล้วชวนแก๊งเขาไป พี่แจกแล้วก็พี่โจอี้ ห้าหมูจริงๆทุกคนเอาห้าหมูกันก็มันจะแบบมี ปิ้งย่างอ่ะทุกคนแล้วแบบห้าหมู ห้าหมู ห้าหมูกับห้าหมูไม่เหมือนกันแล้วตอนนั้นก็นะเฮ้ย หรือพี่เหนือเขาพิมพ์ผิดปะวะพอเราย้อนดูเออว่ะพี่เหนือเขาพิมพ์ผิดคือห้าต้องขีดว่าห้าหมูตกลืมคำว่าไม่เอกลืมไม่เอกเป็นเหตุสังเกตได้จากห้าหมูเป็นห้าหมูเรียบร้อยนะคะ อันเรื่องนี้อยากให้ทุกคนอ่านจริงนะคะ คือแบบว่าฮาจริงทุกคนฮาจนน้ำตาเล็ดมากอะ ทุกคน แต่มีอยู่ตอนหนึ่ง อะไรนะ พี่ทิมเขาพูดว่าสุภาษิตนะเข้าเมืองตาหลิว <laughs> ต้องตาหลิวตาม <laughs> พี่บอกจะเอามาผัดข้าวข้าวผัดยังไงอะไรประมาณนี้นะคะคนหัวเราะไม่ไหวแล้วน้ำตาไหล หัวเราะจริงๆวันนี้นะคะ ก็ตามอ่านได้นะคะ เรื่องบอสเจตัวร้ายแจเตนนั่นเองฮาจริงไม่ไหวทุกคน ลองอ่านได้นะคะ special ก็อ่านตอนทุกตอนตั้งแต่ต้นจนจบอะว่าฮาแล้ว special ในตัวฮาสุดเลยทุกคน ซูฮก writer คนนี้มาก คือแบบ สุดคุณสามารถเขียนให้เราอ่านแล้วน้ำตาไหลได้ขนาดเนี้ยฮาจนแบบน้ำตาไหลมาก คือสุดยอดซูฮกที่จริงยอมใจแล้วอะไรประมาณนี้ยอมแล้วจ้าอะไรประมาณนี้นะคะ อ่านได้นะคะบอสเจตัวร้ายแจเต็มเนี่ยยัง ฮาอยู่เลยทุกคน อ่านได้นะคะเรื่องนี้นะคะ ขอจบการรีวิว เฮ้ยทุกคน ไม่ไหวฮาจริง นะคะลองมาหาอ่านได้นะคะ อ่านจบวันนี้คือน้ำตาไหลหลิ่นมากเลยทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ช่องอูดอู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนกับคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย